ครับสวัสดีครับสวัสดี
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสามช่องเลยนะคะ
FC ทั้งสามช่องเลยนะครับ
ครับผม
ก็สวัสดีแม่ปานด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะครับ ทั้งท่านผู้ชมครับงวดที่แล้ว ที่มาเนาะ
อ่า
แม่ปารามักศูนย์บ่
อืม
เข้าดิ
เขาถ้าว่า
แล้วก็เลขอยู่นี่
ตารางก็เข้า
รางวัลเข้า
แมนตารางน่ะ
ตารางวันน่ะ
เขาทั้ง ล่างบน
แดดน้ำไหม้ไงแดด
อืม
อืมมันอากาศเย็นพอดีล่ะ
หลังบน วันที่ถามนะครับ เป็นไหนลงอกไปซวงไป
ช่วงแล้ว
เชื่อเลยนะ
ช่วงเรียน บ่อยเฮ็ดแบบนี้หัวใจวาย
เอามันเกิดเหตุการณ์ได้ไง
โอ้โหคือกันมันชุด
เกิดเหตุการณ์
อันนี้จำว่าอะไรแล้วมันชุดละมุนกันหมด
จะว่าไผเป็นไผ
แต่ว่าไผเป็นไผ
อืม
วอยอวอดูหัวมันกันไปนะครับท่านผู้ชม คือวันนี้ท่านผู้ชมจะมาถามแม่ปานแล้วก็จะมาดูเลขตารางประจำวันเพราะว่ามี FC หลายคนบอกว่าให้ไปหาแม่ปาน
ค่ะ
ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยแหละ
อืม
เอา
อันนี้
นะครับ
อัน
ก็มาโค้งสุดท้ายพอดีแหล้วเนาะ
มื้อนี้วันที่เท่าใดโค้งสุดท้ายก็เป็นโค้งสุดท้ายเลย
วันที่ 11
เพราะว่ามัน11แล้ว
อืม
แม่น
นะครับ
นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ถามแม่ปานมักตัวไหนเดี๋ยวฝันบ่เดี๋ยวฝันยังบ่
ฝันนั่นเห็นแต่ผู้เฒ่าที่เพิ่นตายไปแล้วแหมเห็นฝันเห็นแต่หมู่ผู้เฒ่าที่
หือ ผู้
เอาคือ
ตายแล้ว
เฒ่า
ว่าจังซั่น
เก่าสิมาอีกบ่
ว่าเก้ากับศูนย์นี่ล่ะ
เป็นผู้เฒ่า เออ
คือเก่านะเบิ่งส่งนะ
ผู้เฒ่าเป็นเก้าตายเป็นศูนย์
ย่านศูนย์ ย่านศูนย์เพราะว่าฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
อืม
อืม
เก่าผู้เฒ่าที่เพิ่นเสียไปแล้วแล้วฝันเห็นเพิ่น
เพื่อว่าแม่นเลขสิออกตัวเก่าบ่
มันก็มีสิทธิ์ออกเลยนะแม่เนาะ
อืม
จะเป็นไปได้มี
มีสิทธิ์ออกได้ มีสิทธิ์ออกได้นะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เนี่ยฝันเกี่ยวกับอิหยังออกแม่ไหม
โอกาสเป็นไปได้
โอ้ย ฝันเกี่ยวมันจับ มันฝันแบบนี้ฝันมึงเด้อ คืนแรกคืนฝันต่องวดฝันเห็นแม่ใหญ่เลี้ยง
อืม
แม่ใหญ่เลี้ยงเลาก็ตายแล้ว
อืม
คืนต่อมามาฝันเห็นแม่ใหญ่ตุ้ย
อืม
อิหยังยังฝันเห็นแต่คนตายก็ตายแล้วแต่ว่าแม่ใหญ่ตุ้ย
อืม
เอาเอียนไปต้มให้แหน่ว่าซั่น
อืม
เอียน
ปลาไหล
ปลาไหลปลาไหลนั่น
ปลาไหลนะครับ
อืม
อืม
เอาปลาไหลไปต้มให้แหน่แล้วในความรู้สึกของแม่ปานนี่ว่าเลาให้เอาปลาไหลมาต้มให้เลา เลามาเอิ้นบอก
อืม
อืม นะครับ
ปลาไหล
ที่นี่คืนล่าสุดมื้อคืนนี่เนาะมื้อคืนนี่ฝันเห็น ยายมียายมีก็ตายแล้ว
อืม
อืม
ฝันว่าเลามาขอยืมเงินเลามายืมเงินแม่ปาน
อืม
อืม
เจ้าบาท
เลามายืมเงินนั่นเลาบ่ได้ตั้งว่าสิมายืมแม่ปานดอกเลาสิยืมผู้อื่นแต่ว่าหมู่นั้นบ่มีให้เลา
อื
อืม
บัดทีนี้ผู้แม่ปานบ่ปากเขาเลยบ่ซี้ใส่ว่าแม่ปานมีเงินเขาเลยว่านั่นติผู้นั้นโอ้ยนี่ติผู้มีเงินเพิ่นบ่ปากเนาะเลาว่า
ม
อืม
ยายมีว่าเว้า
อืม
อืม
หลายความเด้ยายมี
อืม
ตายแล้วเลาตายแล้ว
อืม
บัดทีนี้เลยว่ายืมเงินโตเพิ่นไปก้มถามเลาแม่ใหญ่สิเอาเท่าใด
อืม
สิเอา500จ้ะ
หึ
50
500
500
อันเอาเงินห้าใบนี่กำลังสิเอาให้เลาเลาบ่ทันได้รับเอาเงินนำเฮาดอกแต่ว่า
อืม
ตื่นก่อนหูเมียก่อนมื้อเช้าฝันเมื่อคืนนี่เด้
อืม
อันนี้ฝันล่าสุดเลยเนาะฝันเห็นแต่ผู้ตายบัดที่น้ามาหาว่าเราเคยบวชเนาะเป็นไดเออแล้วน้ามาหาแล้วว่าน้ามาหาข้อยฝันเห็นแต่คนตายมันเป็นอีหยังบ่เราเลยว่า
อืม
อันมันเหมิดอันพยาธิอีหยังแหมเราว่า
อืม
อืม
เหมิดอันโรคเหมิดภัยอีหยังเราเว้าไปเนาะ
โอ้ โตผู้ฝันนี่
เออเขาวางซั่น
เบิดโลกเบิดภัยอ๋อนะครับ
แต่ว่าหลวงปู่กำแพงเพชรเราก็ว่าคันฝันเห็นคนตายหมายถึงว่าดี
อืม
เพิ่นว่าอยู่โตเพิ่นคิดไปแนวอื่นไปหยังฝันเห็นแต่ตัวที่ตายไปแล้ว
อืมบาง
อืม
แต่ว่าก็เชื่อเพิ่นเว้าอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นบวช
เออ
อืม
บางคนเพิ่นฝันจังซี่เพิ่นก็เห็นผู้เฒ่าได้เลขเก้าเนาะ
แม่น
อืม
เก้าหรือตายเป็นศูนย์
คันบ่เก้าก็ศูนย์นี่
อ่า
อืม
บางคนก็ว่า
แต่ว่าข้อยย้านเป็นศูนย์มาอีกนะของมันนี่
อ๋อครับเอา
เพราะมันฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าที่ตายแล้วแหม
ในใจแม่ปลานี่มักตัวใดมักเลขตัวใด
ย้านศูนย์มาอีกอยู่
มัก
ย่านศูนย์ไม่
เดี๋ยวนี้
อืมอย่างศูนย์
ย้านศูนย์มาอีกแต่สิบนสิล่าง
กับบ่ฮู้ล่ะเพิ่นบอกว่ายืม500 ก็มี
อ่า
เออก็มี
ศูนย์เด้
อืม
ศูนย์
มีศูนย์อย่าลืมเด้อคำว่า500นี่ท่านผู้ชม
แม่น
อืม
ประวัติศาสตร์มีครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเคยออก500มาแต่ก่อนทีนึงเนาะ
อืม
เลขเคยมี500ทีนึงอะ
อืม
นะครับก็มี500แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยเลข50นี่ตรงกันหลายหม่องเลยเที่ยวไปขอมา
แม่นแม่น
นะครับ กับ
ตอนนั้นแม่ใหญ่ไปก้มถามเลาเลานางเนาะเลาผู้น้อยๆเนาะผู้เฒ่าแล้วไปก้มใส่เลาแม่ใหญ่เจ้าสิเอาเท่าใดเอา500เลาว่า
อืม
อืม
เลาว่าโตก็สินับเงิน500เลาตายบ้านล่ะกำลังสิเดให้เลาคันหูเมียก่อนเลาบ่ทันได้จับเอาเงินดอก
อืม ครับ
คือแม่นเลาสิมาบอกเลขพู้นเด้
หรือ
อืม
เพิ่นอยากได้บังสกุลนำ
เออก็บ่แน่นะ
ครับก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าคันฝันเห็นคนตาย
อืม
อืมเพราะว่าคันนั้นยามแม่ปานนั่น
เพิ่น อยากได้บังสกุล
ลุกใส่บาตรนี่สิเอิ้นหาหมดเด้เอิ้นหาแต่
อืม
พวกผีเร่ร่อนพวกใด
อืม
อืม
เอิ้นหาตลอดนะลุกใส่บาตรลุกแต่ตี
เออ
5พู้น
ครับ
จั่งทันพระตี 5 ครึ่งพระก็มา
อืม
อ่า เพราะว่าให้เพิ่นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนำเนาะ
แม่น
เวลาไปใส่บาตรญาติพบ
อืม แม่น
ทอดบังสกุลหาเพิ่นนำ
เนี่ยอยู่
อืม
นั่นแหละครับ
ถ้าฝันเห็นแต่คนตายเนาะคือน่ะ
คน ตัวใหญ่ยังไงอ่ะ
เออ
ส่วนใหญ่คนตายแล้วก็มีศูนย์ตายก็ศูนย์แหมผู้เฒ่าก็เก้าแหม
คนสุด อืมอืม
เออ
ก็ยังมีศูนย์คือเก่า
แม่น
แม่นตายก็ศูนย์นั่นล่ะผู้เฒ่าก็เก้านั่นล่ะเห็นบ่มันออกศูนย์
ก็คือเก่า
ผู้เฒ่าก็นำเก้า
เก้านั่น
อืม
บัดนี้นี่ก็ถามว่าเลขตัวเก่านี่บ่แน่นะครับอาจสิออกคือเก่านะพอมันออกศูนย์เก่าแล้วมันหันเนาะอาจจะเป็น90ก็ได้เ
แม่
อืม
ป็นตัวกลับก็ได้มันเป็นได้หมด
นเป็นไปได้เบิด
อืม
อืม
นะครับตะกี้เป็นแบบ8008 ออกยุ่งสั้นแหละแล้วก็วนไป 3883 ยุ่งสั้นไหนมา
อืม เป็นไปได้เบิด
อืม
ตะกี้ออกครับท่านผู้ชมนะครับงวดนี้เนี่ยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเดี๋ยวกะ ยังไม่ฟังเป็นพี่เป็นเว้าเรื่องฝันไปบางหันเนาะ
อืม
ครับวิเคราะห์เอาเบิ่งเอาว่าเพิ่นสิ
อืม
เพิ่นก็บอกว่าขอมายืมเงินอ่ะ500อ่ะ
อืม
อืม
ก็ยืมแค่500ก็เบิ่งเอากินเดี๋ยวมาร่วมกับผู้เฒ่าที่เป็นฝันบางว่ามีเก่ามีหยังไหมก็เพิ่นมีเก่ามีหา
อืม
การยืมเงินที่ไหมเท่ากับบ่แน่นะครับผมนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็
อืม
เพิ่นตีเอา
คือ แม่นเดียว
อืม
ให้พี่ตีเอาแม่ปาน
นะครับ
เป็น
ก็บ่ฮู้คำสิตีแต่
อืม
งวดที่แล้ว
ซาใจก็มักศูนย์นั่นล่ะ
อืม
งวดที่แล้วเพิ่นก็มักศูนย์
มักศูนย์คืองวดที่แล้ว
มักศูนย์มันออกศูนย์เก่า
อืม
เพราะฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าที่เพิ่นเสียแล้วก็เลยว่าตีใส่เป็น
นะครับ
ตายก็คือศูนย์นั่นล่ะ
อ๋อ
เรียก
นะครับ อ่ะท่านผู้ชม ก็เห็นคนเขาถามหาอยู่เพราะว่ากล้องเขาเมื่อไหร่
ของเขา
พอดีบ่ทัน
ของเขามันบ่เหมือนดอกแต่ว่ามันหน่อยหน่วยเลยบ่อยากเอาลง
อืม
มันหน่อยหน่วยเอากระถิ่ว่าขายบ่
เออ ขายอยู่แต่ว่า
เวลาลงเลย FC สั่งจองมาหลาย
มันนั่น ยามบ่ลงสิเพิ่นโทรมาเป็นเส้นเลยแหม
เออ
เป็นเส้น
เราเฮาเออ
เส้นใหญ่หรือเส้นเล็ก
<laughs> บัดทีนี้เฮาเลยว่าจะสิรับจังได
อ๋อ
เออ
คันบ่ได้ง่ายก็คือตั๋วเพิ่นก็เลยบ่อยากนั่น
แม่ก็บอกว่าเพิ่นโทรมาเป็นเส้นเล่นปะ
อืม
มีเส้นหยังแต่โทรมานี่
อืม
เส้นมี
เออ เออ
แม่ก็บอกเป็นเส้นเลย บ่มีเด้มีแม่มีแต่เส้นเล็กเสีย
มันนั่น มันมีอยู่ประมาณหาหน่วยแต่ว่ามันหั้นบ่ทันได้ทาสี
หน่วย
อ๋อบ่ทันแล้ว
ผู้ใดที่ฮู้เบอร์แม่ปานน่ะผมเคยลงเบอร์ไว้แล้ว
อืม
ก็โทรมาหาเพิ่นมาถามว่าเพิ่นมีอยู่ประมาณ4-5หน่วยฮะผู้ใดอยากได้ก็ได้เลยคือหมด
เออ เออคันเอาลงเดี๋ยวนี้เพิ่นสิแท้โทรบึ้มมา
เออ
เอาสิเอาคนที่ฮู้เบอร์แม่ปานน่ะบ่
หมายถึงว่าแม่ปานอยากได้หลายๆหน่วยจังอยากเอาลงจังซี้
จังสิเอาลงเทื่อเดียว
แม่นครับผม
แหม
อันนี้
แล้วก็
เออ
เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งให้แม่ปานอยู่มาโปรโมทขายของเขาเพิ่นนำเพราะว่า
เออ อืม
นี่อั่นบุญคุณล้านนี่อันผู้ช่วยก็มาบอกว่าให้เอาของเขาไป เป็นไปอันอยู่ซุ่มนะเพิ่นเฮ็ดเป็นซุ่มนะ
อืมเป็นสินค้า OTOP
แม่น
เออถึงทางโอท็อปบัดทีนี้
อืม
แล้วว่ามันมีหน่อยหน่วยก็บ่เอาไปดอกก็ขี้คร้านไปลำนำไปเบิ่งนำ
อืม
แล้วว่าขนม เพิ่นหมู่เพิ่นนั่นฮู้เพิ่นก็มาเรือนเลย
อืม
มาเอาอยู่เรือนเลยจังซี้
แสดงว่าศาลก็บ่ทันเฮ็ดนำก็บ่ทัน
ศาลบ่ทันดอก
แม่นครับมันตั้งหัวเผามาเฮ็ดผู้เดียวนำ
เดี๋ยวนี้สร้างเมียบ้านเมีย
อืม
สร้างไปไส
หมู่บ้าน เมียบ้านหมู่บ้าน
อยู่ไสก่อน
เมียบ้านหมู่บ้าน
มีบ้านอ๋อหมู่บ้าน
อืม
กลับมุกดาหาร
เดี๋ยวสิมาบ่ได้ที่นี่สร้าง
บ่ฮู้ เราว่าบ้านเราให้เราไปโดนๆเนี่ยเราว่า
แล้วว่าบ่มีกำหนด
แม่น
บ่มีกำหนด
บ่ไปบ่มี
ไม่มีกำหนดนะครับพ่อเผานะครับ
เมื่อวานพ่อใหญ่เลียนไปส่งบัดนี้ค่ำมาพ่อใหญ่เลียนว่าปานมึงโทรถามน่ะเผาลงฮอดบ่ข้อยบ่โทรดอก
อืม
สิหาว่าข้อยโทรนำคนอีกเพิ่นโทรมาเองเพิ่นว่าฮอด
อืม
เฝ้ามาเด้อแต่เบิ่งคลิปแล้วพอเผาเอ้ยบ่ต้องซ้ำนะแม่ปลาดับผัวไหมนะ
แล้ว
เออ
<laughs> ฝ้าวมานะ
เออ
อืม
เจ้าต้องฝ้าวมาบ่ฝ้าวมาบ่ได้โดนหลายบ่ได้เด้
อย่าเว้าให้เพิ่นคิดมากหลายนี่
อืม
ทาง
ก็เลย
อืม
เพิ่นว่าเอาออกคลิปมามื้ออื่นเช้ามาปรับโหลดได้บ่ได้เด้
อืม
บ่ได้เด้ครับผม
อืม
ก็ไปเอาบุญก็เลยไปเอาบุญ
พอเผาเพิ่นไปบ้าน
อ๋อนะ
อยู่บ้านบุญนั่น
นะครับ
ครับ
ดอกไม้สามคำเพิ่นสิเลี้ยงดอนหอ
อ๋อบุญเดือนสามเพิ่น
เออบุญเดือนสามเพิ่นสิเลี้ยงดอนหออยู่รอเฮียนเราล่ะ
ครับ
เราเลยว่า
มา
อยากไป
เอาสิซะ
หือ
ทายเลขตารางประจำวันเลย
อืม
ทำเองเอามาให้แม่ไม่รู้
ตารางประจำวันนะครับ ว่างวดนี้เลขออกวันหยัง
วันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์นะครับศุกร์หันษาด้วย เนาะวันศุกร์ก็คืองวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นี้2567นี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะ
แต่ว่า เดี๋ยวออกหลายก็ย่านเอฟซีว่าเลขหลายตัวมันฝันหลายขึ้นฝันมันได้ตัวเลขทุกคืนแต่ว่าล่าสุดมันเป็น5 6 500นั่นล่ะ
500
แต่ว่า ขึ้นมีคืนหนึ่งอยู่ฝันเพราะว่ากันนั่นล่ะฝันคืนหนึ่งอีกแต่ว่าได้เลขสองตัว อัน บ้านพญายพาไปก้นจังอัน ก้นอันแบบบ้านก้นอันที่เป็นยกเฮียนนี่แหม
อืม
อ๋อก้นเสา
บนเสาแล้วบัดที่มันเลยมีพระมีหยังติดออกมา
ก้นหลุม
อืม
บัดที่นี่แม่ปานก็เลยว่าให้เบิ่งพศแหน่
อืม
อันนี้แม่ปานตาบ่ดีเลยเอาไปให้เพิ่นเบิ่งผู้หนึ่งเบิ่งผู้หนึ่งเพิ่นว่าพศ62ผู้หนึ่งว่าเด้
อืม
อืม
บัดผู้หนึ่งอีกว่า อันพศ40เพิ่นว่าอีก
อืม
นั่นล่ะมันมีเลขสามตัวนี่ล่ะฝันได้งวดนี่ก็สิเป็นตัวใด
62กับ 40 อืม
อันเว้าไปหลายกันว่าหลายโต
งวดที่แล้วนี่เลขออกวันหยัง
วันหยังก็วัน
แล้ววันพฤหัส
งวดที่แล้วไหมครับพี่
เออ
แม่นบ่ล่ะ
พฤหัสล่ะ
ชัวร์บ่
ต้องไล่เบิ่งอัน
วัน
ปฏิทินมัน
งวดที่แล้ววันที่หยังออกวันที่
เอาวันที่16ตัว
บ่
โอ้
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
กุมภา
1 กุมภานะครับ
1 กุมภาบ่แม่นวัน
นี่งวดที่มาอีกจัง16กุมภาวันศุกร์
ว่ามันพฤหัสน่ะ
งวดที่แล้วออกวันที่วันพฤหัส
แม่นบ่
อ่าวันพฤหัส
วันพฤหัส
เออพฤหัสนั่นล่ะ
วันพฤหัส งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม
เมื่อที่แล้วก็เข้า
มันออกหลักศูนย์เนาะเดี๋ยวเด้อ
โอ้มี63
มันออกงวดที่แล้วนี่ที่มีถ้าเป็นหลักเก้า
ศูนย์บ่เข้าแต่ว่า63 36 เข้า
63 เข่า
อืม
มันเข้า63แล้วก็เข้า 36
เข่า 63 แล้วก็มี60
อืม
ไปเข้า63นะครับ งวดนี้นะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวจะเอากล้องนะครับ มาถ่ายตรงจุดตรงนี้ให้ดูกับตารางวันศุกร์นะครับงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ 2567 นี้นะครับ
ค่ะ
งวดนี้ปังแน่นอน เพราะว่าเลข
มีอยู่เด่นนี่ก็
อืม
เห็นปะ
นี่ก็มี50
มี
เลขตารางเนี่ย
เออ
มักสิแม่นแม่นทุกงวดแล้วก็เข้าทุกงวดพร้อม
แล้วก็ที่นี่ก็ที่ว่า 62นี่ก็มีเด้
ผู้ ใดมักหลักใดก็จับเอา
อืม
62ก็มี แล้วก็40ก็มี
นะครับ อ่ะ
ว่ามันสิเป็นตัวใด
โอเคนะวิน
โอเคครับ
ไปเดี๋ยวเอากล้องมาดูเลยครับผมท
ครับผม
ี่นี่ครับ
ไปนะครับเดี๋ยวมาดูเลขตารางแรง
ตารางแรงพอดี
ประจำวัน
ตารางวัน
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 ค่ะไปแล้วค่ะ
โอเค ตารางแรง
เดี๋ยวกิน ต้มกุ้งต้มไก่น้ำเพลินว่ากัน
เดี๋ยวมันก็ได้
กันเลย
มันจะได้ส่อง
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขตารางวันของแม่ปานนะครับซึ่งงวดที่แล้วก็เข้านะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเข้า เพราะ เลขออกวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อเลขตารางวันของแม่ปานนะครับว่า ท่านชอบหรือว่าท่านได้เลข ตัวไหนที่โดนใจตรงใจท่านแล้วก็มาดูตารางวัน ของแม่ปานว่าจะเข้ากับเลขท่านที่ชอบไหม งวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ เลขออกวันศุกร์นะครับวันศุกร์เดี๋ยวเรามาดู แรง ของเลขแรงวันหรือตารางวันของแม่ปานว่าจะตรงกับท่านชอบหรือเปล่าไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ วันศุกร์นี้ก็นะครับมี หลักศูนย์ก็ได้0 4 0 2 0 5 0 8หลักหนึ่งก็ได้1 0 1 1 1 4 1 5หลักสองมี2 0 2 4 2 5 2 9หลัก สามมี3 0 3 7 3 4 3 9หลัก4 4 4 4 5 4 6 4 8หลัก5มี5 0 5 3 5 7 5 9หลัก6มี6 1 6 4 6 2 6 6 6 9หลัก7มี7 0 7 4 7 5 7 8หลัก8มี8 2 8 4 8 5 8 6หลัก9มี9 2 9 4 9 6นะครับ นี่คือเลขตารางวันของแม่ปานนะครับ เข้าทุกงวดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สำหรับเลขตารางวันของแม่ปานก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเลขที่แม่ปานฝันที่ฝันเห็นคนแก่นะครับ ฝันเห็นคนแก่แล้วก็ตีเป็นเลข 9 เลข 0 แล้วก็มีเลขที่แม่ปานฝันบอกว่ามีคนแก่มายืมเงิน 500เนาะแม่ปานเนาะครับผมนี่ครับก็ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สำหรับงวดนี้ ก็มาตามนะครับเลขแรงวันกำลังวันให้กับ FC ทุกท่านแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวินChannel นุบามคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์พ่อทองแหล่คนเดิมแล้วก็ช่องน้องใหม่ต๊อกแต๊ก Channel ด้วยนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็จะได้กราบลาแม่ปานไปแล้วนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับนะครับ เลขแนวทางหรือเลขประจำวันสำหรับแม่ปานที่นะครับ เอามาให้ชมมาให้เป็นแนวทาง ก็ต้องขอบคุณแม่ปานมากๆครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับแม่ปานครับผม